こんにちはครับทุกคนครับบอมจังไดโยในวันนี้ครับเราอยู่ใน map ของ Arcane Odyssey กันอีกแล้วนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับเป็นคลิปกากไปเทพนะครับผม EP ที่ 2 นั่นเองนะฮะก็หลังจากคราวที่แล้วนะครับที่เราได้ทำการฆ่าบอสไปทั้งหมด 2 ตัวเนาะก็เป็นฆ่าบอสซามูไรนะครับจำชื่อไม่ได้แล้วก็อีกตัวนึงเป็นฆ่าบอสไอริสไปนั่นเองนะครับผมก็แล้วก็ในคราวนี้นะครับผม quest ล่าสุดของเรานะฮะก็อยู่ที่ quest นี้นั่นเองนะครับก็คือเราเนี่ยต้องทำการฟาร์มเวลนะผมให้ถึงเวล 40 นะครับผมแต่คราวก่อนเนี่ยที่เราฟาร์มกันไปเนี่ยนะครับเราฟาร์มได้กันแค่เวล 23 นั่นเองนะครับผมเราก็ได้อาวุธนะฮะได้อะไรมาเต็มที่เลยนั่นเองนะฮะในคราวที่แล้วนะครับผมค่อนข้างที่จะดีเลย นะครับผมก็เดี๋ยวผมนะครับจะบอกจุดฟาร์มที่ผมฟาร์มประจำเลยแล้วก็คือแบบไม่ต้องไปไหนฮะอยู่แต่เกาะเดิมวิ่งว่าววิ่งว่าววิ่งว่าวอย่างนี้นะครับแต่อาจจะใช้เวลานานนิดนึงค่อนข้างนานเลยแหละก็ว่าได้นะครับก็คือผมนะครับก็เคยเกริ่นไปแล้วนะว่าผมนะครับทำการจะมารับ quest นะครับกับตัวของไทเลอร์นั่นเองนะฮะก็คือตัวนี้ มันจะเป็นมอนนะครับที่อยู่ในถ้ำตัวนี้นั่นเองนะครับผมที่เราให้ฆ่ากัน ว่าน่าจะว่างอยู่ใช่ไหมไม่มีคนใช่ไหมฮะ โอเค ไว้กล่องเก็บก่อน โอเคครับผมไม่มีคนฮะน่าจะฟาร์มได้สบายๆเลยนะฮะชิวๆเลยนะครับผมนั่นเองโอเคเดี๋ยวผมจะทำการฟาร์มในข้างในนี้นะครับจนถึงเลเวล40เลยนั่นเองนะฮะก็คือยาวๆเลยแหละนะครับก่อนที่เราจะไปเกาะท้องฟ้ากันก็คือจุดหมายของผมในวันนี้นะผมว่าจะไปเกาะท้องฟ้านะครับต้องก็คือไปเกาะข้างบนให้ได้ครับก็คือเอาเรือเหาะบินให้ได้นั่นเองนะฮะสำหรับใน part นี้ part นี้อาจจะไม่ได้นานเท่ากับ part ที่แล้วนะครับอาจจะพยายามตัดให้ได้เยอะที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้แล้วกันโอเคงั้นก็เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับที่จะไปรับ quest กับตัวของไทเลอร์แล้วเราบูดอะไรตรงนี้นะงั้นเราก็ต้องทำ quest นี้อยู่แล้วนะครับเราก็น่าจะอัพอะไรกันไปบ้างผมน่าจะอัพเป็นสายเวทไปเลยนะครับแต่ผมจริงๆผมอยากเล่นเป็น weapon นะเพราะว่าค่อนข้างที่จะโหดนะครับผมน่าจะอัพเป็นสายของ magic กับ weapon นั่นเองเนาะคู่กันอัพไปก่อนละ10แล้วกันนะฮะ ไปอัพไปแล้วก็อัพเวทไปอีก10ฮะอัพเวทไป16เนาะ โอเคประมาณนี้แล้วกันที่เราจะอัพ stat ในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราทำการรับ quest ตัวของไทเลอร์นะครับแล้วก็ทำการฟาร์มยาวๆเลยเดี๋ยวผมจะฟาร์มให้ดูก่อนตัวหนึ่งแล้วกันนะฮะ โอเคถือดาบขึ้นมานะครับเราจะมี skill ใหม่ด้วยนะครับนี่เป็น skill Q นะลองดูซิดาบธรรมดาเลเวล1นี่ฮะเป็นงี้นะฮะกด shift lock เฮ้ย กล่องได้อะไรมาได้พลั่วมานะครับ ตับพลั่วมาเดี๋ยวรวมมอนก่อนโอเคฮะ quest จะมาขึ้น1ตัวโอเคมาตรงนี้ ตามมา ฟันก่อน1ตัวโอเคเข้ามาแล้วก็อีกตัวหนึ่ง อยู่ไหนเอ่ย2ตัวฟันนะฮะกล่องเก็บกล่อง มาฮะลุยตอนนี้ไม่มีอะไรนะฮะเราล่ามา3ตัวแล้วก็ฆ่าทิ้งปะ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 มันกลัวเอาไปเลยปึ๊บ เรียบร้อยฮะตายหมดนะครับค่อนข้างที่จะเร็วมากนะครับ โอเคตอนนี้เรา level up level 24ครับแล้วก็รับแบบนี้เรื่อยๆเลยนะฮะงั้นก็เดี๋ยวเจอกันตอนผมเลเวล40แล้วกันนะครับทุกคนนะฮะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาด้วยก็ชงแอป โอ้ของค่อนข้างเยอะ
เมมโมรี่ 5 โออาร์วิง2อาร์วิง3อาร์วิง2
ว้าว
อะไร อะไร
เฮ้ยเมื่อกี้ได้กล่องทองมาของ drop เต็มเลย อะไรอ่ะขอดูแป๊บนึงนะ แป๊บนึงได้ขวานมาอันนี้เลเวล1เลเวล1อันนี้ขวานเลเวล1เลเวล1อันนี้เวล10ดาบนี้ดีกว่าเยอะ โอเคกากโอเคไม่ค่อยดีนะฮะ โอเคเราได้พวกมาเมื่อกี้เหมือนเราได้ backpack ด้วยนะชุดเกราะเราเป็นบวก20ใส่ไปก่อนละกันนะฮะเพิ่มความอึดแล้วก็ชุด โอ้โหชุด drop มานะฮะ สวยครับใส่ไปเลย แล้วก็ backpack บวก9อันนี้บวกค่า power นะครับ1ไม่บวกอะไรเลยงั้นก็เอาอันนี้ใส่ดีไหมใส่ไปโอเคใส่ไปครับไม่เสียหาย แล้วก็อาวุธน่าจะไม่มีเปลี่ยนเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะกากเนาะอย่างที่เราว่าไปน่าจะเป็นแค่นี้อัปเดต ของนะครับที่เราได้มาเมื่อกี้ อีกแค่ประมาณ3เวลเราจะเวล40แล้วครับทุกคนโคตรไวเลย บอกเลยว่ามันมาก มันมากนี่ไง ยังไม่ได้อัพ stat เลยอะไรเลยนะค่อยอัพทีเดียวเลยทีเดียว40นะครับเลเวล38แล้วนะครับอีก2เวลครับทุกคน เราเจอกัน โอเคเราเลเวล40เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนั้นตอนนี้เราค่อนข้างที่จะใช้เวลานานกับโอ้ฮ่าฮ่าฮ่า ใจเย็นนะเพื่อน โอเคตอนนี้เราได้ค่าชื่อเสียงเพิ่มมาเป็น 3,600 เลยทีเดียวนะฮะหลังจากที่เมื่อกี้เรา ค่อนข้างที่จะโชคดีนะครับได้อาวุธมาได้ชุดเกราะใหม่มาทำให้เราอึดขึ้น ก็เดี๋ยวเราลองมาดูของที่เราได้กันเมื่อกี้นะครับ ชุดเราก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับที่ไม่มีอะไรดีที่เหลืออันไหนไม่ดีก็ขายทิ้งนะฮะอันนี้ที่ดีสุดนี่คือบวกตั้ง27เลยนะครับชุดนี้ แล้วก็รองเท้านี้ก็บวก20นะครับตอนนี้คือเราด้านล่างเนี่ยเราบวก Intelligence นะฮะ2นั่นเองครับบวก power 2เอ้ยบวก power 3แล้วก็บวกเกราะตั้ง56เลยนั่นเองนะฮะแต่อาวุธเราค่อนข้างที่จะกากมากแคมป์นะครับสามารถ save ที่เกาะนั้นๆได้แล้วนะครับ ตั้งแคมป์เอาอะไรตั้งเอากันนะครับ ปุ๊บ ของตอนนี้อันก็เดี๋ยวขอกินอาหารก่อนแล้วกันนะอาหารหมดละหมดมากโอ้โหแจ็คพอต พอก่อนละกันโอเค quest เราได้ดำเนินการต่ออีก 1,700 เมตรนะฮะที่เราจะต้องไปเกาะท้องฟ้ากัน ขี้เกียจไปยังเลยอ่ะ warp ได้ไหมอ่ะเรือก็ช้าช้าอยู่แล้ว เรือเราก็กว่าจะเปลี่ยนได้อีกก็ต้องเวล60เลยนะฮะ เวล25ก็ใช้ได้แล้วเนี่ย 1,250 เราจะซื้อเรือคาราเวลได้แล้วนะครับเราจะซื้อเลยดีไหม เราว่าเราอย่าเพิ่งซื้อกันเลยดีกว่าเนาะ ยังไม่ค่อยอยากจะให้ซื้อเลยเพราะว่า มันเปลืองตังค์นะครับเก็บตังค์เอาไว้ทำอย่างอื่นก่อนแล้วกันนะครับ นี่ไม่มีอะไรฮะหมวกก็ไม่ได้ทำอะไรได้โอเคน่าจะมีประมาณนี้ฮะเดี๋ยวเราทำการเสกเรือฮะแล้วก็ไปเกาะอื่นกันดีกว่า ปั๊บเสกมา เดินทางก็ยาวๆเลยฮะอีก 1,500 เมตรก็เดี๋ยวเจอกันตอนที่เราถึงเกาะนู้นแล้วกันนะครับคุณดู อีกตั้งไกลเลยฮะกว่าจะถึงนะครับรอยาวๆเลยนะฮะ กลัวเพื่อนๆจะเบื่อกันโอเคก็เดี๋ยวเจอนะครับผม อุ้ยเหี้ย เพื่อนๆครับเมื่อกี้อยู่ดีฉลามขึ้นมาโอ้โหเจ๊งเลย เริ่มใหม่จ้าจุ๊บจุ๊บ ไม่นะ in combat ด้วยเงิน โน อย่าไม่รู้ ไม่อยากตายเลยเงินเสียดายเงินมากเลยครับ โอเคตอนนี้เราก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะเพราะว่าเราไม่ติด in combat เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราตายไปแล้วก็ ไม่เสียเงินแล้วนะครับเราก็ทำการเสกเรือได้อีกรอบนึงโอเค อันนี้ไม่ต้องกลัวแล้วฉลามมาก็มาเหอะจริงๆบอกเลย เมื่อกี้เราจมอีกแล้วนะครับเราโดนฉลามงาบเขาให้อีกสักรอบหนึ่งแล้วเมื่อไหร่มันจะถึงฝั่งไรงางี้นะฮะโอ้โห อีกตั้ง900 เมตรจุดหมายปลายทางค่อนข้างที่จะไกลโอ้โห ไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวเราตั้งแคมป์ไว้ตรงนี้กันก่อนแล้วกันนะครับ กลัวแตกมากเลย โอ้โห จะบ้าตายครับตั้งแคมป์ไว้ โอเค ผมไม่อยากจะตายแล้วนะครับ หาที่ตั้งแคมป์ก่อนแล้วกัน ผมว่าจะไม่เจออะไรเพราะตั้งแคมป์ไม่ได้เลยนะครับพื้นที่ไม่พอ ไม่ได้นะครับเราต้องขึ้นทำการขึ้นด้านบน โอ้โหแล้วผมยังไม่อยากตายแล้วก็เดินไกลเท่าไหร่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นด้านบนนะครับไปหาที่กว้างๆกันดีกว่าเนาะ โหเกาะนี้ถึงว่าเราปลดล็อกเกาะนี้แล้วหรือยัง ก็ได้ปลดล็อกแล้วนะฮะโกโซจังเกิลนะครับ นี่ไงโอเคปุ๊บ ตั้งเลยครับ25 20ก็เอายอมเสียอย่างน้อย ก็ยังดีฟะอ้อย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 ร้อนร้อนร้อน อ้อยแค่นิดเดียว โอเคครับเดี๋ยวเราทำการพักผ่อนแล้วกันนะฮะ โอเคถึงว่าเราตั้งเอาไว้นะครับเราจะได้ไม่ต้องกลัวอะไร โอเคตั้งเอาไว้นะครับเราตายเราไปเกิดตรงนี้นะครับ เท่านั้นนอกจากว่าเราอยากจะไปเกิดที่อื่นคือเราต้องเก็บนะครับนั่นเอง โอเคเสกเรือได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราทำการเสกเรือต่อเลยแล้วกันปั๊บ กฎหมายเราอีก800ข้างหน้านู่น โอ้ยใกล้ถึงแล้วโอ้ยอีกโอ้ยในสุดสวรรค์ ใกล้ถึงสักที จะว่าตายกว่าจะมาถึง ไกลไกล อยู่ห่างไกลไกลกว่าจะไปถึงนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเข้ากันไปนะฮะจอดเทียบข้างหน้าดีกว่า โอเคเสร็จแล้วก็มาคุยกับเรนเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งแคมป์ก่อนแล้วกัน ผมกลัวแตกแล้วกัน นี่ฮะตั้งแคมป์มาไว้ ตั้งไม่ได้เหรอมันได้แค่แคมป์เดียวนะฮะเราต้องตั้งแคมป์เราต้องทำการเอาแคมป์นั้นออกเราถึงจะตั้งได้เราคุยกับเรนฮะโอเคครับผม พอเราคุยเสร็จแล้วนะครับเขาจะให้ทำการขึ้นไปข้างบนอีก600 เมตร เยอะแล้วก็ต้องไต่ขึ้นไปด้านบนอ่ะนะ โอเค ชัวร์ ขึ้นดีๆนะฮะใครจะขึ้นกดทีขึ้นไป ป๊าบแบบนี้อ่ะขึ้นไปไต่ขึ้นไปทีนิดทีนิด โอเคเพิ่มละเพิ่มกำลังแล้วต่อกดทีปุ๊บ กดทีปุ๊บ กดทีปั๊บ ฮะกล่อง เชฟนะครับแล้วก็กล่องเป็นแบบ ได้มาเราได้ตัวคอมมอนได้เป็นอะไรวะเนี่ยไม่รู้ โอเค อีกรอบนึงปุ๊บ ไปเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยวเราค่อยซื้อเรือ วันนี้เราจะต้องซื้อเรือใหม่ให้ได้ ไม่ว่ายังไงเราก็ต้องซื้อเรือคาเวล นั่นมันคาเวียนึกว่าจะกินนึกว่าจะคาเวียซะแล้ว อยากกินขนาดนั้นเลย เอาละ ขึ้นเรื่อยๆครับ เฮ้ยเกือบตก ค่อยๆขึ้นนะครับบอกไว้ก่อน โอเคในที่สุดเราก็ขึ้นมาถึงบนแล้ว โอ้ยเหนื่อยเป็นบ้าเลย แต่เรา save ไม่ได้ดิเสียดายจังเราตั้งแคมป์ไว้ บ้าไปแล้วโอเคครับเรามาถึงแล้วนะครับทุกคนข้างบนเกาะลอยฟ้า นะครับโอ้ยเหนื่อยเป็นบ้าเลย กว่าจะถึงได้ แทบตาย ว่าไหม เนี่ยคนดูแต่แล้วนะครับเขาให้เราทำการมาคุยกับคนไหนเอ่ยนี่ฮะเข้าสู่ไอริส คุยกับไอริสนะครับแล้วก็กดไปเลย ยาวๆ กดดิ ผมว่าจะไม่ต้องสู้กันนะ ตายทีนี่คือเริ่มใหม่เลย โอเคฮะ เราทำการคุยเสร็จแล้วนะครับเขาบอกว่าให้เราครับทำการมาคุยกับเลน ก็คือ รู้ป่ะฮะคือตัวอะไร ตัวละครที่มันอยู่ด้านล่างฮะด้านล่างจำได้ไหมฮะ ในตัวละครใส่ฮูดนะครับใช่ นั่นแหละฮะตัวนั้นแหละครับ ตัวด้านล่างเลย นะเห็นไหม แล้วเราก็ต้องขึ้นมาใหม่นะครับ คือเราเนี่ยต้องขึ้นมาใหม่เพราะว่าเราไม่ได้ save เรา save ไม่ได้ นะครับ เพราะว่าเราตั้งเอาไว้ตรงนู้น เดี๋ยวเราไปเอาแคมป์มานะฮะแล้วเราก็ค่อยกลับมาดีไหมเราค่อยมาแล้วกันหาเงินให้ได้ซื้อเรือก่อนเราจะได้กลับมาแบบสบายๆหน่อยนะครับ โอเคคุยกับเลนปุ๊บ โอเคครับผมเรียบร้อยครับ แต่แล้วเราก็ขึ้นไปอีกรอบนึง นั่นแหละฮะคือประเด็นเลย นะครับ เจ๋งแจ๋ว นี่ครับงานนี้กันก็เดี๋ยวเจอด้านบนครับ ไม่มีคำจะพูดแล้วเหนื่อย ในที่สุดครับผมเราก็ไปถึงที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับในเมืองนี้ จะบอกเลยครับว่าเหนื่อยมากๆเช่นกันในการขึ้นมาเมื่อกี้ผมตกไปรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าเผลอไปกดโง่นิดนึง โอเค เข้าสู่ cutscene หวังว่าจะไม่ค้าง โอเค รอดตัวไปนะครับค้างทีเราได้ขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ผมบอกไว้แค่นั้นเลย โอเคครับคุยให้เรียบร้อย เดวิโร โอเคครับผมเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วดูเหมือนว่านะครับเขาจะให้เราไปตรงที่เรือเหาะนะครับหรือว่าจุดเกิดเรือเหาะนั่นเอง การขับเรือเหาะนี่ผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะยากครับเวลาแก้บทนี้นี่คือเราต้องอยู่ใกล้เมฆนะฮะในการอัพ ที่จะทำให้มันแบบว่า ยังไงอะเพิ่ม เกสเหมือนเรียกว่าเกสได้ไหมฮะเพิ่มแบตแล้วกันผมเรียกว่าแบตแล้วกันนะฮะให้มันไปต่อได้เดี๋ยวให้ดูว่าเป็นยังไงนะฮะก่อนอื่นทำการเสกก่อนนะครับกด E ครับเห็นปะเราจะได้เล่นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเสร็จแล้วเรานะฮะก็ทำการกด E เขาบอกว่าให้เราทำการไปที่สกายสักอย่างนะฮะก็คือด้านหลังนู้น800 เมตรไปขับดีๆนะฮะไม่นั้นแห้งนะครับเสร็จแล้วนะครับทำการกด R ในการกางเรือใบปุ๊บนี่เราก็จะไปแล้วนะฮะกด E คือการขึ้นด้านบนนะครับผมกด Q คือการลงด้านล่างนั่นเองนะฮะแนะนำนะครับพยายามอยู่ใกล้ๆเมฆเอาไว้จะดีที่สุดนะฮะเพื่อนๆครับเห็นแบตด้านล่างเพื่อนๆไหมครับผมอันนั้นคือแหละที่เราต้องทำการชาร์จนะฮะเดี๋ยวผมทำการชาร์จด้านล่างก่อนลงด่วนๆเลยไม่งั้นคือเราจะแตกแน่นอนเราต้องทำการชาร์จกันก่อนนะกันนะครับผมลืมชาร์จเลย มันต้องอยู่ใกล้ๆเมฆนะครับเพื่อทำการจะให้ดูดออกซิเจนเห็นปะเนี่ยฮะ ให้ดูดสักพักหนึ่งครับให้ครบ500นะครับ เราจะได้ทำการไปต่อได้นะครับข้างบนนู้นปุ๊บครบ500หรือยัง ดูให้ครบเรียบร้อยนะครับ พอครบ500แล้วนะครับทำการขึ้นสู่ด้านบนต่อนะฮะ ด้านบน ลุยนะครับด้านยาว ปุ๊บ ขึ้นด้านบนเอาไว้นะครับ อย่าเพิ่งเราลงก่อนดีกว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยที่จะ ไปแล้วก็กางเรือใบฮะ ไปเลย ลุยยาวๆครับผม พิถีพิถันนิดนึงตอนนี้นะครับสำหรับใครที่ข้องใจการขับเรือบินของผม แล้วก็กด R เข้าไปด้านหน้าครับ จอดให้มันชิดๆฝั่งนิดนึงพอครับผมเสร็จแล้วก็ทำการเดินดีๆนะฮะไม่นั้นคือเพื่อนๆแตกได้ ปุ๊บคือเดินดีๆนะครับกดทีปุ๊บ เราถึงแล้วนะครับ ไป <sighs> นะครับเราต้องมาคุยกับตัวนี้ โอเคครับ คุยให้เรียบร้อยนะครับ คุยเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ย เราต้องทำการสู้กับตัวนี้นะครับทั้งหมด3ตัวนะ กลัวอะไรไม่ต้องกลัว หมุนหมุนหมุนจ้วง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 เข้าไปเลยครับเหมือนเดิม ใช้สูตรเดิมครับพยายามหลบธนูเนี่ยธนูมันยิงเข้ามาช่างมันกลัวอะไรปุ๊บแตกหนึ่งครับผม โอเคศัตรูอยู่หน้าอีก2เอาเป็นกระบวนอ๋อเวทน้ำเราใช้เวทน้ำนะครับ เราจะใช้ดาบเราเน้นดาบนะครับ แล้วก็ต้องทำการจ้วงนะครับนิดนึง ปั๊บปั๊บโอเคแล้วก็เดี๋ยวทำการรีเลือดก่อนแล้วกันนะฮะ ไม่ไหวเลือดเราบุกมันไม่ไหวนะครับเราไม่ได้เน้นเวทขนาดนั้น เดี๋ยวเราก็ทำการอัพเวทไปก่อนก็ดีนะ อัพไป โอเค ปุ๊บโอ้โหดูดิดูคือดูธนูดูธนูปักเราดิ ดีแล้วไม่ปักหัวเหมือนเกียวต้าอะไรเงี้ยโอ้โห เหลืออีกตัวหนึ่งครับที่เราทำการฆ่า ว้าว ว้าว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 เจ็บนะเจ็บนะเจอเวทหน่อยปะ damage ก็แรงเหมือนกันนะ จะวัดหรือจะวัดล่ะ จะวัดกับเราแบบนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับ โอเค ทำการชาร์จเลือดก่อนแล้วกันนะครับ แต่เราต้องมาคุยกับเรนกันต่อ ผมทำใจไม่ได้นะครับ มีของอยู่ให้เราเก็บ หมดหรือยัง ตรงนู้นกล่องเต็มเลย นะครับ โหแต่ผมกลัวตกจากเมฆจังเลยนะครับ ตกทีเริ่มใหม่ ไม่ไหวเหมือนกัน ปึ๊บแต่แล้วเราต้องมาทำการไปคุยกับเลนนะฮะ ปั๊บ มันตามมาบ่อยมากเลยครับเราต้องทำการตู้จริงๆวะ เวทแก้วไปดิ เวทแก้วสแปมเอา สแปม มาใครตายก่อนกัน ใครตายก่อนกันล่ะ โอเคเดี๋ยวเราต้องทำการกลับไปที่คุยกับเลนด้านล่างนะครับ แล้วเรือเหาะเราอยู่ไหนเอ่ย ผมถึงผมไม่มั่นใจว่าเรือผมจะจอดไว้ตรงไหน แต่ว่าเรือเราตกหรือเปล่าวะ ก็ไม่มั่นใจฮะ เหมือนว่าเรือเราจะตกนะครับเชื่อแล้ว ปุ๊บเราต้องดิ่งลงไปด้านล่างนะครับแล้วก็เตกเรือมา เศร้าจริงเอ้ยฉลามฉลามเอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนฉลาม เฮ้ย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 ฉลามฉลามทุกคนฉลาม ยาเมโร ตัวละฮะ stamina หมด จมน้ำฮะโดนฉลามง่ำ ต่อตาย ต้องขี้เลย ก็ถึงว่าเราได้ทำการที่มาเก็บแคมป์ด้วยแล้วกันเนาะ นะครับ ไป เราจะได้ไปตั้งแคมป์ไว้ข้างบนนะครับ จบกันที กับการที่เรา อดรอเลยทีเดียวนะฮะหวังว่าจะไม่มีฉลามนะตรงนี้ โอเคปะต่อฮะ ไปมุ่งสู่ตรงนู้นนะครับ หวังว่าจะไม่ตายแล้วกันนะ หวังว่าเราจะโชคดี ครับเดี๋ยวเจอตรงนู้นครับทุกคนในที่สุดครับเราก็มาถึงตรงหน้านี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม รู้สึกว่า ช่างเป็นเวลาที่ยาวนานเหลือเกินนะครับกับการที่มาถึงตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งแคมป์ตรงนี้ไปก่อน อย่างน้อยก็ กันตายได้แล้วกันเนาะ ตรงนี้ไม่ได้หรอ ไม่ค่อยเหมาะเลยเหรอ ตรงด้านบนใช่ไหมโอเคครับได้เลยไม่เป็นไรคุยกับเลนครับผม ปึ๊บ เรียบร้อยครับผมเสร็จแล้วครับเขาให้เราครับขึ้นไปด้านบนอีกรอบหนึ่งนั่นเอง แต่เราก็ไม่ต้องกลัวแล้วครับว่าเราจะไปเกิดไกลสบายสบายหน่อย ใน part นี้เราค่อนข้างที่โชคร้ายครับเจอแต่อะไรก็ไม่รู้นะฮะฉลามตั้ง 3-4 รอบนะครับเหนื่อยก็เหนื่อยโอเคในที่สุดเราก็มาถึงอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราทำการตั้งแคมป์กันก่อนแล้วกัน เดี๋ยวย้ายของไม่จำเป็นมาตรงนี้แล้วกันนะครับโอ้ย ไม่มีที่ตั้งแคมป์ก็ไม่มีไม่ง้อก็ได้ เราก็ ไปขึ้นเรือเหาะกันดีกว่าฮะตามที่เรา ต้องไปนะครับ แต่ก็ไม่อยากจะตายเลยเนาะ ช่วยไม่ได้นะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ เราต้องทำการที่จะไป ด้านบนตรงนู้นใช่ไหม 1,300 เมตร ว้าว เดี๋ยวไปหาที่ กำบังก่อนแล้วกันนะครับปั๊บไปเอาเดินทาง โอเคเดี๋ยวเราไปเกาะตรงนู้นก่อนนะครับเผื่อจะมีที่พักให้เรา เอ้ยน่าเอ้ยที่ว่างอยู่นะครับน่าจะทำการเซฟตรงนี้ได้ โอเคนะครับเรามาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกาะนี้ เจาะลึกใกล้ๆหน่อยแล้วกันนะครับปึ๊บประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าจะไม่ตกนะ แก๊สไม่หมดนะครับแก๊สไม่หมดโอเคไม่น่าตกแล้วไม่น่ากังวลอะไรแล้วนะครับป่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดีๆ ปึ๊บ ปั๊บ ค่อยๆนะครับไม่งั้นแตก ปึ๊บ ครับ เข้าไปข้างใน ขึ้นข้างบนนะครับ ให้คุยกับเลนตรงนี้ โอเคเรียบร้อยครับ ปึ๊บแล้วก็ เขาให้เราทำการไปคุยกับคนที่อยู่ด้านไหนเอ่ยด้านล่างนะครับ cutscene เราจะไม่ยุ่งนะฮะเราอ่านไม่ออกบอกแล้ว เสียดายนะน่าอ่านได้ โอเคนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่แล้วก็ทำการขึ้นไปคุยกับเลนต่ออีกด้านบน โอเคครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการกลับไปคุยกับไอริสนะครับหรือว่าคนที่อยู่ด้านบนคนเดิมนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะทำการรีตัวกลับไปแล้วกันนะ โอเคครับเรากลับกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวทำการไปคุยกับไอริสกันต่อ นะครับ เพื่อให้เสร็จกันสักทีนะครับ โอเคนะฮะ ดูเหมือนว่าเรานะครับจะต้องทำการคุยกับโนวิโรคนนี้ต่อนะครับปะคุยให้มันจบๆนะครับ ผมค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากๆนะครับแล้วก็เมื่อเราต้องทำการไปหา local order member นะครับ อันนี้ผมจำไม่ได้ว่า ยังไงกันต่อแต่ก็น่าจะ ต้องใช้เวลาสักพักนะครับกับการหานะครับผมไม่มั่นใจว่า มันเนี่ยจะต้องหายังไงนะครับผมก็ลืมแล้วเดี๋ยวต้องขออนุญาตไปศึกษาก่อนแล้วกัน โอเคครับผมทุกคนครับเป็นไงบ้างครับผมสำหรับใน EP นี้ครับสนุกกันหรือเปล่าครับก็ต้องขออนุญาตตัดไว้ตรงนี้กันก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวในคลิปหน้าครับเดี๋ยวเราทำการทำ quest กันต่อครับแล้วก็จะต้องทำการฟาร์มเวลถึง60มันก็ไป70กันต่อเลยนั่นเองนะฮะในวันนี้เราก็ได้ทำการมีชุดใหม่นะครับ stat ใหม่นะฮะให้เรา ได้ทำการมาเล่นนั่นเองในวันนี้นะครับผม บอกเลยว่าค่อนข้างเหนื่อยมากๆนะครับผมอันนะครับสุดท้ายนี้ผมใครอยากให้ผมทำต่อนะครับรบกวนหน่อยจริงๆนะครับอย่าลืมที่ฝากกดไลค์กดตามกดกระดิ่งให้ผมกันหน่อยละกันนะครับผมแล้วก็ไปเจอคลิปหน้าตอนที่ผมตายโยนะละครับผม